หาความเก่งของคุณให้เจอทำแบบนี้นะครูแซมบอกเลยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะหาความเก่งของคุณไม่เจอใช่ไหมแต่ให้คุณลองทำแบบนี้ถามใจตัวเองก่อนนะว่าคุณรู้สึกชอบหรืออยากทำอะไรพอถามแล้วเนี่ยมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะว่าคุณอยากจะทำรู้สึกชอบแล้วเนี่ยแต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ชอบจริงๆก็ได้คุณจะจะต้องไปลงมือทำแล้วก็จับมันเลยว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยคุณชอบหรือเปล่า โอเคปะอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมาทำออนไลน์ใช่ไหมคุณเข้ามาโลกออนไลน์แล้วคุณเห็นการทำออนไลน์ที่หลายแบบเลยการทำออนไลน์แบบขายของออนไลน์การทำออนไลน์แบบเป็นเป็นครูสอนการทำออนไลน์แบบเป็นยูทูบเบอร์มีหลายทางมากมายนะพอคุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรเนี่ยให้คุณไปลองทำสายทางนั้นก่อนนะครับว่าคุณจะมีความสุขกับมันไหม เข้าใจไหมจ๊ะพอคุณทำแล้วคุณมีความสุขเนี่ยเฮ้ยแต่ระหว่างทางทำเนี่ยครูแซมขอเน้นย้ำตรงนี้หน่อยนะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาคนที่เริ่มทำออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยอาจจะหลงทางคุณเห็นการขายของออนไลน์เนี่ยแล้วมันดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดคุณไปลองทำอะไรที่มันแตกต่างเช่นลักษณะแบบว่าเฮ้ยคุณชอบทำขายของออนไลน์ใช่ป่ะเฮ้ยขายของออนไลน์มันน่าลองทำจะลองทำพอจะเริ่มลองทำเนี่ยคุณไปลองฝึกทำวิธีการเป็นครูออนไลน์หรือการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันก็คนละทิศทางถูกไหมเพื่อนๆดังนั้นนะครับผมสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเนี่ยคือการต้องเลือกที่ถูกทางด้วยนะถ้าเกิดคุณทำแบบนี้บอกเลยนะครับว่าจะกี่ปีกี่ชาติคุณก็ไม่มีทางหาความเก่งของคุณเจอดังนั้นนะครับผมอยากทำอะไรให้มองจากความรู้สึกว่าอยากทำก่อนแต่พอไปทำแล้วต้องลองนะครับผมว่าจะชอบไหมแต่ไอ้ก่อนจะชอบไม่ชอบเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องเลือกวิธีการที่ถูกต้องเลยนะถ้าทำผิดทางยังไงยังไงนะครับผมคุณก็ไม่มีทางเกิดถ้าเกิดคุณชอบความรู้นี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนอื่นฟังได้นะครับรับรองว่าเขาจะได้รับความรู้เจ๋งๆนี้อย่างแน่นอนนะแบ่งปันไปให้คนที่คุณรักได้นะครับแล้วก็คนอื่นได้นะให้เขาศึกษาความรู้เจ๋งๆกันไปนะครับผมและถ้าเกิดคนชอบความรู้ดีๆในการพัฒนาตัวเองการสร้างตัวตนในธุรกิจความรู้ธุรกิจออนไลน์หรือแม้กระทั่งการออกหน้ากล้องคุณก็สามารถติดตามครูแซมไว้ได้เลยและแน่นอนครูแซมจะเอาคลิปดีๆและความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกๆวันอย่างแน่นอนโอเคปะวันนี้ครูแซมไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะรักทุกคนนะ